สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าป้า มาดูอาหารฝรั่งนะคะ วันนี้ห่อหมก
Wat?
โอ้ดูสีสัน หมกปลาวันนี้ตักมาให้หมกเดียวนะคะอืม
สวัสดีครับ
ราดเลย โอ้โห เอาออกจากจานก็ได้ อือฮึ เอ้ย เบิ่งเด้ สิได้กินง่ายบ่ ขูดเอาให้หมด อืม หอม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 เขาว่า โอ้โห แฮปนกเอ็นดาวิญญนกโน โอ้ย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 เจ้าเอ้ย รวมอาหารจานเดียวแล้วตักทีละอย่างไม่เป็นเบิ่งเอา <laughs> มิกเลย อือหือ Beter apart omdat smaak is niet hetzelfde โอ้เอาไปผสมกัน
Buik is hetzelfde.
เขา บอก
Staat in buik is hetzelfde.
อ่า เขาบอกว่าเข้าท้องแล้วก็เหมือนเดิมแหละ ว่างั้น โอ้ย รสชาติหมกก็ตั้งหาก เอาไปแฮปเคนกัมปิดแม่ มาม่าว่าจะใส่กัมปิดโนมามาม่าทำห่อหมกปลาใส่กะกุ้ง ด้วย
Oh, zo.
อย่า
Ik heb toch nog veel zakken, hè?
เออ มาม่าทำกินอยู่อะ หมด หมดไม่รู้ตัวมาม่าไม่ได้บอกป๊าป๊า
Mm.
อืมแซ่บบ่ อาหารเก่าด้วยนะคะห่อหมกด้วยวันนี้ ฝรั่งดูจาน <laughs> ตักแบบนี้สบายชิวๆนะคะ ครั้งเดียวจบเนาะหรืออาจจะมีเติมก็ได้นะคะพี่น้องคะ อืม อย่าว่าด้วยบางทีเสริมอีกนิดหน่อย <laughs> อืม อาหารทำเมื่อกลางวันเรียบร้อยจบยายจ๋าก็อิ่มไปตั้งแต่บ่ายนะคะ ได้ทั้งลูกด้วยเนาะ ห่อหมกแบบนี้เหมือนห่อหมกซีฟู้ดถ้ามีปลาหมึกด้วยกุ้งด้วยแต่หมึกไม่ค่อยบ้านนี้ไม่ค่อยกินหมึกนะคะก็จะมีส่วนมากจะสมกใส่ปลาและกุ้งเนาะ แต่วันนี้กุ้งไม่มีก็จะมีแต่เนื้อปลา หายเหนื่อยเลยป้าป๊าห่อหมกโอเคไหม
Mm.
อร่อยไหม เผ็ดไหม
Maar beter.
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด มาม่าไม่ได้ใส่พริกเพิ่มด้วยซ้ำวันนี้นะคะแต่ว่าตักพริกแกงใส่แน่นๆเนาะ เลี้ยงไม่ยากนะคะบ้านนี้ นี่แหละชีวิตฝรั่งบ้านยายจ๋า เดี๋ยวนี้ตอนเย็นยายจ๋าไม่กินก็เลยไม่ค่อยได้กินอาหารร่วมกันนอกจากกลางวันดูโหระพาแช่แข็งนะคะ Basilikum vom Diefit หอมไหม อืมถูกใจอยู่แล้วเมนูกะทิ ยายจ๋าหนีกลับเมืองไทยนี่ห่อหมกนะคะต้องทำแกงใส่ตู้แข็งไว้ให้มีหนึ่งเมนูห่อหมก แกงพะแนงแกงเผ็ดนะคะ เก็บไว้ให้เนาะก่อนจะไป โอเคปล่อยปลากินข้าว smakelijk ป้าป้า